สวัสดีครับ ก็ <coughs> ตอนนี้ ก็เกิดปัญหาว่าเราได้ทำการกรอกข้อมูลไปแล้วนะครับ ในส่วนของ บันทึกข้อมูลนะครับ แล้วก็ ทดสอบแล้วนะครับว่าเราจะจ่ายเงินสดในมือถือเนี่ยไปฝากธนาคารเนี่ยครับนำเงินสดไปฝากธนาคารเนี่ยครับ อันเนี้ยทำทำรายการไปแล้วนะ ทำรายการไปแล้วนะครับรายจ่ายไม่ออกเมื่อกี้เราเป็นจ่ายใช่ไหมครับทดสอบไป เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเข้าไปเข้า เค ที บี นะครับเห็นไหม อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ มันมันขึ้นเอง เราคีย์ระบบไปแล้ว <coughs> เราคีย์ระบบส่วนนี้ไปแล้ว แต่ว่า จริงๆมันต้องไม่ติดลบอะครับ บัญชีวัดจองหรือเก็บบัญชีวัด อันเนี้ยมีจ่ายออก แต่ไม่เข้าเห็นไหมครับ ไม่มียอดจ่ายเข้า มีจ่ายออกจริงนะครับ จ่ายออกจริง แต่จ่ายออกจริงอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวนะครับ จ่ายออกจริงมันมันมันต้องไม่ใช่รายรับสิ มันเป็นรายรับจากเงินสดเท่านั้น อืม มันต้องเป็นโอนบัญชีเข้าโดยตรง เออ ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่สิ มันต้องเป็นรายรับใช่ไหม เป็นเงินสดเข้ามาครับ เพราะว่า เราจ่ายจ่ายจากธนาคารไปเป็นเงินสด เงินสดรายรับ เราก็ได้ต้องได้จากธนาคารมาใช่ไหม มันต้องอัตโนมัติไหมอ่ะ ซึ่งตอนนี้ก็คือ <coughs> เรา บันทึก นะครับ บันทึกรายรายจ่ายออกไปครับ แล้วยอดเงินอ่ะ มันมาติดลบ เห็นไหมครับ ยอดเงินมันมาติดลบ ซึ่งจริงๆมันไม่สมควรที่จะเป็นนะครับ ก็ธนาคารคงเหลือก็ยังคงเหลือเท่าเดิมนะครับ ไม่มีติดลบ อืม เนี่ยยังยังยังติดติดตรงนี้อยู่นะครับ ก็ การรายงานต่างๆ มันก็จะเพี้ยนไป นะครับ เนี่ยครับ ก็เราต้อง ต้องมาอย่างนี้อีกเหรอ มันจะดูแบบ อ่ะ ลองเอามานะครับ เรารับ เราถอนไปแล้ว เราต้องมารับอีกนะครับ เก้าเก้าเก้า ทดสอบแล้วกัน สอบ น่าทดสอบเก้าเก้ามา รายจ่ายหายไป อ๋อ มันต้องเป็นแบบนี้แน่นอนเลย อืม เราทราบแล้ว เราทราบแล้ว เดี๋ยวกำลังจะแก้ใหม่นะครับว่า ถอนเงินเราไม่ต้องกดรับได้ไหมอ่ะ อันนี้คือยอดที่ถูกต้อง ต้องโอเค ถูกต้องยังไงผม เงินสดของเหลือ รายจ่ายรายรับ จริงๆมันต้องสมควรที่จะมาเลยใช่ไหมเพราะว่า มันไม่สมควรที่จะ โยกต้องทำทั้งสองฝั่งครับตอนเนี้ย ทุกคนคิดว่าไงครับผมจะได้ทำต่อ เพราะถ้าเอาไปฝากเป็นรายรับนะฝาก ฝากฝาก เอาเงินไปฝากอะ รายรับอันนี้ถอนถอนเงินเป็นการถอนถอนฝั่งเงินสดถอนก็คือถอนเงินจากบัญชีจะเป็นรายรับเป็นเงินสด แต่ว่า ถ้าการจ่ายเงินสดก็คือเอาเงินสดไปทำอะไรบ้างแค่นั้นเองครับเอาเงินสดไปค่าใช้จ่ายหรือว่าเงินสดไปธนาคารเนี่ยครับ ก็จะเป็นออกไป แล้วก็มารับที่นี่ จะงงกันไหมอ่ะ ยังไงลองพิมพ์กันมาหน่อยนะครับว่าจะยังไงนะครับเพราะตอนนี้มันเป็นปัญหาตรงนี้ว่า <coughs> เมื่อเราเอาเงินสดไปฝาก เอาเงินสดไปฝากธนาคาร เอาเงินสดไปฝากธนาคารแล้ว ก็จะเป็นเงินจ่ายเงินสดเราจะลดลดลงแต่บัญชีมันไม่ติดลบสิเมื่อกี้ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ ธนาคารไม่เพิ่มขึ้นงี้ดีกว่า บันทึกข้อมูลเอ่อบัญชีธนาคารรหัสการโอนรายรับ รายรับรายรับโอน มันโอนเข้าบัญชีโดยตรงกับฝากเงินเข้าบัญชีมันไม่มารวมกันนะครับ เนี่ยรายจ่ายจากเงินสดเนี่ยเราไปฝากที่ เค ที บี ครับแต่ว่าเงินเข้าบัญชีเงินในบัญชีมันไม่มีไง อืม เดี๋ยวผมใช้ โค้ดของตัวนี้ช่วยดีกว่า ผมใช้ ChatGPT ช่วยละ เพราะผมงงมากเลยตอนเนี้ย ไปไว้ไหนเนี่ย จะเห็นยอดฝากยอดทันที ไว้ที่ไหนอ่ะ อ่าลองลองลองครับผมแบ็คข้อมูลไว้เยอะอยู่ อ่ะลองนะ ชุบชุบ ส่วนขยายมาโค นี่ด้นสดกันเลยนะครับไม่ได้เตรียมไว้ก่อนเลยนะเนี่ย อ่าผมใช้ ChatGPT ช่วยเขียน อ่าไปนะครับ ผมขอไปแค่ไขลบข้อมูล เนี่ยมีแต่ฝาก มีแต่บันทึกนะ ถอนไม่มีนะ โอนเข้าบัญชีอย่างเดียว แก้ไขบัญชี แก้ไขก็คือแก้ไขฝากได้อย่างเดียว โดยตรงนี้อย่างเดียว ผมรักไก่แล้วกันนะครับ รายจ่าย อ๋อ เป็นรายจ่าย รับจ่าย รายจ่าย ผมลบไปนะครับ ทดสอบ แล้วก็แก้ไขบัญชีไม่ต้อง เก้าเก้า คืองงยังงงกับระบบอยู่ครับ แป๊บนึงนะ ผมขอเข้าดูใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ พันหกอ่ะ โอเค ตรงในบัญชีไม่มีเงินเข้า แล้วเงินสดคงเหลือ เงินสดคงเหลือเราถอนข้อถอนตังมาใช้นี่ เราไปลบตรงไหนอะรายรับนี่เหรออ่ะทดสอบลักไก่นะครับ อืม มันจะเหลืออยู่ประมาณ ห้าหกร้อยบาท ถ้ายอดนี้จริงก็ <coughs> ถือว่าถูกต้องเรารู้ทุกฝั่งละ โอเค ประมาณนี้คือยอดจริงๆนะปัจจุบันนะครับ อ่า เรามาลองเรียกใช้ดูก่อนได้เปล่า Error สิบ Error สิบ คืออะไร เดี๋ยวไปถาม ChatGPT แป๊บหนึ่งอืม ผมไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับ แต่ผมพอรู้นิดๆหน่อยๆก็เลยลองใช้เองแล้วมัน <coughs> มัน error error หน่อยหนึ่ง ดู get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  อ่าแทนดู get ทั้งหมด ไปดู get ต่อ <coughs> ดู get ฟังก์ชันไลน์ดู get แป๊บนึงนะครับ ขออนุญาตครับ ฮัลโหลเจ้าโยม
สวัสดีค่ะ
จ้า
หลวงพี่หลวงพี่แจ็คนะคะ
จ้า ว่าไงเอ่ย
พอดีจะจองตั๋วดูลิเก
อ่า add ไลน์มาได้เลยจ้า
ค่ะ
add ไลน์สะดวกไหม
ต้องทักต้อง add ไลน์ไปใช่ไหมคะ
หรือว่ามาซื้อหน้าวัดก็ได้จ้า
หรือมาซื้อหน้างานก็ได้แต่อาจจะได้ที่นั่งที่ที่ ที่ไม่ต้องการอันนี้มันเหลือมันเหลือรับบัตรราคาเท่าไหร่บ้างคะ
สองร้อยกับหนึ่งร้อยจ้ะ
เหลือแค่สองร้อยกับหนึ่งร้อยนะคะ
ใช่จ้ะ ถ้า add ไลน์มาก็จะส่งแผนผังให้ดูได้
โอเคได้จ้ะเดี๋ยวหนู add ไลน์ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยใช่ไหมจ๊ะหลวงพี่
โอ้ อ่า add ไลน์กำวัดกำแพงงามจ้ะโยม
add ไลน์วัดกำแพงงามหนูหนูจะเอา ID Line จากไหนได้บ้างเหรอคะ
อ่า at sign จ้ะ
เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวหนู add ไปเลยจ้ะ at sign ค่ะหลวงพี่
เก้าหนึ่งสอง
เก้าหนึ่งสองค่ะ
P A P Z L
E England นะคะ P โปแลนด์
P P P โปแลนด์
เก้าหนึ่งสองแล้วก็ P โปแลนด์ค่ะ
ใช่ครับ A อเมริกาครับ
A อเมริกาค่ะ
P โปแลนด์
P โปแลนด์ค่ะ
Z เอ่อ
ค่ะ Z
ครับ แล้วก็ L ครับ
Z L โอเค หนูเพิ่มเพื่อนไปแล้วหนูหนูส่งสติกเกอร์ไปหนูส่งหนูส่งสติกเกอร์ไปแล้วจ้ะหลวงพี่
โอเค เดี๋ยวเจอกันในไลน์ครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะ ต่อนะครับ เอ่อเขา ChatGPT บอกว่าให้แก้ไขจบฟังก์ชันทั้งหมดของ doGet เราก็มาดูฟังก์ชันของ doGet ยาวขนาดไหน doGet เฉพาะ doGet นะครับ อ่า doGet อ่า ฟังก์ชัน doGet อ่ะ ปุ๊บ ลบ ใส่แทนบันทึก เรียกใช้ โอเค ผ่าน ทำให้ใช้งานได้ <coughs> เวอร์ชันใหม่ ใช้งานได้ คัดลอก ไม่เปิดดิ มันเป็นหน้าต่างไหนเดี๋ยวนะ เราดูก่อน อ่า เป็นหน้าต่างนี้ โอเค ไม่เป็นไร ปึ๊บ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  แต่ทดสอบกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง อ่ะ บันทึกข้อมูล เราถอนเงินสด ทดสอบแล้วกัน ทดสอบ ถอนเงินสดมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ดูนะครับ อืม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เอ๊ะนั่นไหนนี่ก็ก็ก็ว่า ถอนเงินสด อ่า ถอนเงินถอนเงินฝากมาเป็นเงินสด ถอนเงินฝากมาเป็นเงินสด ถอนเงินฝากมาเป็นเงินสด ถอนเงินฝาก อันนี้เข้ามา แต่ไม่ไปอันนี้อืม ถอนเงินฝากได้นะ ถอนเงินฝาก ถอนเงินฝากมาเป็นเงินสด เงินสดก็จะเพิ่มขึ้น แต่ธนาคารไม่ลดลงเห็นไหม จะติดตรงนี้อยู่ อืม จุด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  ไม่ได้เห็นไหม แล้วก็ เมื่อกี้เราถอนเงินใช่ไหมถอนเงินฝากมาละ ถอนเงินฝากอ่ะเรามีเอาเงินสดไป ทดสอบ เอาเงินสดไปฝากธนาคารสิเงินสดเราต้องลดลงนะ หนึ่งหมื่น อ่า มาดู อ่า รูป อ่าอันนี้ได้ ถอนเงินสดเมื่อกี้ เมื่อกี้ เรามีจ่ายออกไปใช่ไหมหนึ่งหมื่น อ่าเราเอาเงินสด เอาเงินสด เงินสด ไปจ่ายเข้าบัญชี มันไม่มีรหัสการโอนตรงไหนอ่ะ มันไปเก็บไว้ตรงไหนอ่ะ อ๋อ อยู่นี่ อ่าอ่าอ่า อืม โอเค เดี๋ยวแกต่อแป๊บหนึ่งนะ ขอติดงานเคลียร์งานไว้ก่อน มีโยมมานะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไป